สิทธิ์ได้สาบานสีโนทกแห่งลาซาเจ้า พวกไทยเฮาหลานเลนหลอนสังวรใจเอาโหลดไปเล่ากับไทยเป็นพี่น้องถ้าผองเสือดอกเขาเดียว น้ำโขงไหลคดเลี้ยวมาตั้งแต่เมืองจีนพากันอพยพได้ลวงเลยมาพี่ได้เป็นพันปีแล้วไทยลาวคือน้องพี่สามัคคีกอดมันกันไว้ อย่าห่างเหินเสียงสังเอิญบุญสวงลำกับแคนพวกแฟนๆเมืองลาวให้เอาน้ำเนเดอร์อายเมืองปากไล่ตรงกันขามสานาคามอยู่ห้อยฟังเมืองบ่อแตนแก่นเท้าอยู่แก่ส่งดอกตุงของเป็นบ้านพี่เมืองน้องของเก่าแต่โบราณเมืองเสียงคานอยู่ทางขวาแม่โขงควงขันมีนิทานจาเบาว่าเสียงคานนำจอบหมอบยิ่งหัวตั้งแต่กี้คนเฒ่าเพิ่นเล่าจาเลยกงหนาแบนใส่ผามองล่องธนูแผงฤทธิ์ใส่หินผาตั้งเห็นแต่วังเบิ้นน้ำไหลตูนแก่งไก่ไหลไปตกแกงฝ่าผาตั้งตาฟังโขงเมืองปากส้มมันหนักอยู่ทรงทรง
เบื้องหลัง เบื้องหลังความหล่อ
ทรงทรงบอนโขงตรงกดงูลงไปทางสังคมรอผู้ผ่านใหม่เสียงน้ำไหลตุนทางวังหินกลอ่างหัวใจลุกอ่างหมางทางโอเอากระสันตกลงไปบอนบันถึงอ่างป่าบึกบอนน้ำตกท่านทองอยู่รอของทางไตเสียงน้ำไหลตุนทางทางเหือกระจอดทาทางฟังเล่ากะหาป่าเอาแขนศอกหอยของได้โห่ห้องเข้าใส่กัน แล้วแม่นแม่โขงสิขีดขันตันกะสร้างหัวมันแต่ว่าความสัมพันธ์บ่ห่างกันพ่อกอยถอยลงมาทางไตเวียงจันทน์สีเสียงใหม่กำลังหุงกำลังใสเศรษฐกิจสิลูดลุงคุ้มฟ้าได้สากันบ้านกวางนางว่านั้นตรงหาดทาของพระอินทร์ใกล้ดอนจันเนรมิตฟังบักนาวหน้าลอมห้อมลงมาทางไตพ้นสาธาบอเชิญเจ้ามาพบพ่อยำไข่เนเดอเห็นธาตุหลวงตั้งเธอเลอ เธอเลออยู่กำไฟเวียงจันทน์โขงวัดไตสีไข่สีหงเฮืองเลืองเหลื่อมทาบักเฟืองอยู่ทางไตดอนแตงดอนตำพวกเกษตรกรรมปลูกบักแตงบักเต่าหอมขัวดอกถั่วงาไปเยี่ยมยามเด้อแม่ป้ามาฟังทางหนองคายบ้านปะโคเวียงคุกแลกวนวันพร้อมจอมมานีสีแก้วสะพานทองตองต่างานข้ามไปถึงหมู่บ้านคณาแลงสำแตงเอาคณาแลง สำแตงเอาใสเป็นเงา โอ้ย น้อม แล้วสบายดีบ่หมู่เจ้าเว้ากะม่วนนวลหู เมืองหนองคายเวียงจันทน์ซากันนอดังกอง สะพานทองเสร็จสิ้นดินลาวสิเฮืองหุง ฝูงพ่อลุงและแม่ป้าสิมีนาดอกซื่นบาน พญานาคอยู่น้ำใต้ตำบาดาล จุดบั้งไฟไชโยโฮกันนำพร้อม พากันหอมกันเฮารักษาเอาบ้านน้องพี่ ผูกความฮักสามัคคี ผูกไมตรีขอดมั่นได้พันร้อยดอกกว่าปี ไปฟังพุ้น มาฟังพี้เป็นน้องพี่เสมอกัน ความสำคัญคือกฎหมายให้รักษาเอาไว้ ลงไปใต้โพนพิสัยบ่อนคนซา พญานาคยกหน้ามาเยี่ยมดอกเบิ่งมอง จนชื่อเสียงดังก้องท่องเที่ยวท่อท่อท่อ เดือน 11 วันเพ็ญอังออซอซอง แม่น้ำของวันนั้นอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ พญานาคจุดบั้งไฟ คนสิหายโศกเศร้า เมืองบ้านสิชุ่มเย็น เป็นที่น่าตื่นเต้น ถ้าพิสูจน์ก็มาเห็น สะพานทองไทยลาว ข่าวดังพอปานฟ้า โง่ลงมาทางใต้ บึงกาฬปากขาด ฟังเสียงธาตุ ธาตุตองดังก้องแก่งอาคง ภูเขาควายตันคงนง เป็นหมอกขัวนัว เหลียวไปทางเมืองลาว เอากระสันแสนกัน เมืองปากซันตรงกันข้าม ให้มายามเด้อน้องพี่ บึงของหลวงบุงคา ตรงข้ามปากกระดิ่ง เจ้าได้กินปลาปิ้ง อย่าลืมแจ่วแพ้วผัก ได้กินแกงปลาบึก อย่าสิลืมบักหอยจี่ ผูกไมตรีกันไว้ ไทยลาวให้มั่นแก่น มาจับมือถือแขน ทั้งหนุ่มสาวและผู้เฒ่า ความเว้าให้คล้องกัน กำไฟนั้นท่าแขกเมืองหินบูน ตรงบ้านแพงนาเข ท่าอุเทนอยู่ทางใต้ น้ำสงครามไหลตกหันลำของ ก้องสนั่น ธาตุศรีโคตรอยู่ฝั่งนั้น ง่อยตั้งตาฝั่งโขง เมืองนครพนมมันน่ะอยู่ทรงทรง ทรงทรง ง่อยฝั่งทางขวา โคตรบุญน้ำเดิมชื่อเมืองแต่คราวกี้ เขาคีรีขวางขันซ้อนกันเป็นลันลัน เห็นแต่ภูผาสั้นสูงสลับซับซ้อน สะออนโอเอากะสัน แขวงคำม่วนว่านั้นคือสิม่วนเนาะยามบุญเนาะแม่เนาะ เชิญไปยามเด้อคุณขา ฟังไทยกะใจกว้าง ฟังหมอลำบุญสวง อย่าลืมเด้อพวกท่าน ธาตุพนมตั้งตระหง่าน อุรังคธาตุเจ้า คนสิไหว้อยู่บ่เซา เดือนสามเพ็ญเด้อหมู่เจ้า เชิญมาพบประสบกัน ปูชนียสำคัญตั้งแต่โบราณพุ้น ไปร่วมบุญกันตอน อย่าลืมเด้อพวกท่าน ข้ามไปมุกดาหาร สารพันเครื่องใช้ไปค้าดอกเปลี่ยนกัน แขวงสะหวันนะเขตนั้นมาตลอดฮอดเซโปน ข้ามดอนตาลสนุมาน บ่อนเฮือนหินตั้ง ให้เจ้าพายเรือข้ามกงพนัง บ่อนสร้างนั่งเขมราฐอยู่ใต้ ไปค้าแฮงสบาย เป็นเมืองน้องและอ้ายเย็นซุ่มสุขี ให้อยู่ดีกินดี มั่งมีเงินล้าน จอต่อกุนเด้อท่าน สุขสำราญอีพ่อใหญ่ หาบคือหน้ากองชัย คนสิสุขทุกถ้วนหน้า ลุงป้าสิซื่นบาน บ้านสิได้ต่อบ้าน งามตระหง่านศรีวิไล ลาวกับไทยสามัคคี สิอยู่ยงคงที่ ผูกไมตรีเหนียวมั่น สายสัมพันธ์อย่าได้ห่าง อย่าได้หมางเบื่อหน่า ให้มาเยี่ยมส่องเบิ่งกัน บ้านปากแซงนาแวงนั้นพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ถึงยามตรุษสงกรานต์จีเล่าสงองค์เจ้า คนมาโฮมมาเต้าลาวไทยทั้งสองฝั่ง แก้งตะงานอยู่ฝั่งซ้ายมาสรงน้ำดอกหวงกัน ทั้งสองคอนดอนบักเขือว่านั้นกั้นระหว่างกลางโขง เป็นภูเขาสูงสัน ห่วมดอนสะคอนอ้อม ห้อมลงไปปานสร้างทางงามบ่อนน้ำแล่น มีแต่เกาะแต่แก้งแสงสิวได้หลิวตา โง่ลงมาฝ่ายใต้สีเมืองใหม่โขงเจียม ปากน้ำมูลเมืองอุบลด่านเดิมผาแต้ม สาละวันได้หัวแย้มคงเสโดน พี่น้องเก่าไปเยี่ยมยามเด้อหมู่เจ้าสาวเสือแค่คน ข้ามสองเมตรกะพ้นลวงใส่เมืองพิบูล ไปซื้อขายง่ายมือให้ของคือกันแท้ แว่ลงมาถึงห้องโพนทองเมืองเก่า จำปาสักของเฮาเมืองอุบลเป็นพี่น้องของเขาตั้งแต่หึง เปิงฮีตบ้านก็คือเก่าคือหลัง ให้ไปมาหายามส่งขายสินค้า สามพญาเจ้าส้นสร้างอินโดจีนสิเย็นซุ่ม กองบะแข้งสิลันตุ้ม กองบะแข้งสิลันตุ้ม สิหายกุม แม่นซื่นใจสิหายกุม แม่นซื่นใจไทยลาวเอ้ย โอ้ย น้อง